นะครับ เหมือน ที โฟร์ แกจะโซนการเข้าของบิสโตนนะ แต่โซนไม่อยู่ครับ โดนบิสโตนเอาไปให้ก่อนครับ และกำลังจะเข้าทำต่อเนื่องครับ ติดลัมเบอร์ไปได้ ที ทู มาด้วยเช่นเดียวกัน และ ที ทู ก็เทรดมา ตรงนี้ ปิดงานไปได้ ดูเดือด มาแล้ว แวมไพร์เรดบู หนึ่งอีลิม เล่นต่อเนื่องไหม จ่ายระวังซ้าย ซ้ายมี ซ้ายมีนะ ส่งออปชั่นรู้เป็นอย่างดีครับ อัลฟาเกมมิ่งดอกครับ ไปได้ ที โฟร์ ครับ ปิดงานไปเลยครับ บลิกสโตนใช่ไหมฮะ ได้เลยครับ บลิกสโตนวิทาลิตี้ ขอบคุณที่ช่วยแก้ไขให้นะฮะสำหรับ คอมเมนต์ต่างๆ เพื่อการเขาเรียกว่าเพื่ออนาคตของผม ช่วยผมแก้ไขด้วย การมาครั้งแรกของผมนี่ก็ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจไปหมดแล้ว Alpha Gaming Eat ขอกินเลย เก็บไป ปั๊มยา reset กันไปก่อนครับ จะ reset เพื่อนกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ เพราะเขาจะเดินขึ้นมาแล้วสำหรับวิกโซนไดเข้ามาเปิดโซนไปก่อน ด้านหน้าโล่ง เตรียมส่งของ ลงไปตรงนี้ได้ไปอีกหนึ่งน็อกดาวน์แล้วเห็นตัวขวาไก่ ไก่วิ่งมายังจุกๆกันอยู่ไม่น่ายากอะไรครับ บิ๊กสโตนวิทาลิตี้ห้าอีลิมครับ มุมนี้ถ้าเขามาน็อกอะไรกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เซมนาย อาร์ อาร์ คิว ครับ โซนพื้นที่อยู่แล้วก็เนตมันชิ่งไง มันกระดอนเนินไปโดน มืบ ยังได้อยู่ แต่เล่นไม่ถนัดครับ ทีมซีเคทแจมมาด้วยไกลๆครับ โอ้โหนาก็ต้องรับหลังก็มาแล้วน็อกดาวน์ลงไปจนได้ฮะ นายจะพยายามเข้าเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ได้ไปอีกหนึ่งโซนแตกครับแบบนี้ คือโดนแจมมาจากไกลๆทำให้พวกเขาเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับสำหรับ อาร์ คิว แต่ว่าจะมาเอาและโดนปิดงานจากด้านบนเลยครับ จบอันดับที่เก้าไป ติดไม้ติดมือไปเพียงหนึ่งอีริมเท่านั้นนะ เอาแล้วเข้ามาเคมแบบนี้ มีสปอร์ตได้ไปหนึ่งแต่โดนเหตุไปเหมือนกัน เสมนายยังเหนียวอยู่ วงอัปเดตมาให้ตายเถอะคุณผู้ชมทีมแฟดอยู่กลางวงเคลื่อนที่เข้ามาสวยๆเลย ข้างบนต้องเคลียร์กันครับ โอ๊ย ได้อยู่ อ้าว แล้วแวมไพร์มีฟีดขึ้นมาน็อกดาวน์สองน็อกดาวน์เลยฮะ โอ้โห แล้วไปเจอของแข็งอย่างทีมแฟดด้วยครับ มุมหลายทางครับ ทีมซีเคร็ตก็มาแจมกับเขาด้วย อะไรก็ไม่เป็นใจไอ้ตรงนี้ นี่เลดบูตัวแบบเอาหน่อย ไล่ขึ้นมาแล้วจังหวะ reload ฮะ เขาเข้ามาเคลียร์ได้ครับ จบอันดับที่เจ็ดไปครับหนึ่งอีริมครับ บิ๊กสโตนวิทาลิตี้ไปได้บูมสปอร์ตมาด้วยครับ ไม่นะ ไม่อยากให้จบในเกมที่สองนะ โอ้โห เขาลั่นเหลือเกินนะในส่วนของทีมแฟดครับ เข้าพื้นที่ดีครับ คือลั่นในที่นี้อาจจะไม่ได้เห็นฟีดที่เขายิงเยอะนะ เขาเข้าพื้นที่พยายามทำตามเงื่อนไขที่ตัวเองต้องได้ครับ ผมอยากรู้จังครับว่าไวกิ้งอยู่มุมไหนครับ จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับใครครับ นี่เลยครับ อยู่ด้านหน้าของ Big Stone Vitality ครับ อ้าว ไม่ได้ตัวเปลี่ยนเกมมาดิ ไปโดน ที ทู เค ด้วยฮะ อ่า ไวกิ้ง พวกเขาเข้าลำบากครับ จากเปอร์เซ็นต์ที่เราเห็นก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะคว้าไก่ครับเขาเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นตอนนี้ แล้วดอกแอลกำลังจะโดนหรือเปล่า ยังไม่ถึงครับ คุณดูคุณผู้ชม ทีมแฟดครับ พื้นที่เชียมาได้น็อกดาวน์จากไกลๆถ้า ที ทู เค เช็คฟีดเป๊ะผมว่าเดินแน่นอน แต่ว่าแตะเร็วสำหรับทีม ซีเคทครับ แต่เขาดรายเข้ามาแล้วครับโซดัสครับ โอ้โหต้องจูกันไปก่อนครับ ยังเข้าทำไม่ได้เท่าไหร่นะครับสำหรับ ที ทู เค เบรกเบรกเฉียงเฉียงมาบ้างครับจากทีม ซีเคทครับ แล้วเข้ามาปาดเลยหรือเปล่า ยิงได้ไม่ถนัดหลังยิงแจมมาเพราะว่าแฟดเขาเคลื่อนที่มาแล้วด้านในปะทะกันต่อเนื่อง ได้ ที ทู เค น็อกดาวน์เพิ่มไปหนึ่งและโดนเทรดมาเช่นเดียวกันครับดอกแอลน็อกดาวน์ลงไป เทรดเทรดกันไปนะครับ และปิดงานไปเลยครับ แต่ว่ามาแล้วครับ เดินแรงมาเลยครับ เช็คมาพร้อมครับ ว่าอยู่มุมไหนแล้วกันเนตซ้ำไปก่อน พยายามเล่นกับตัวสุดท้ายของ ที ทู เค อยู่นะครับ แต่ทีม ซี เค อาศัยจังหวะนี้เนียนครับ บอกเลยทีมแฟดปิดงาน ที ทู เค ไปเป็นที่เรียบร้อย เหลือทีม ซี เค เหมือนจะเป๊ะว่ามีครับ ลูกนี้แหละ พัสดุจ้า โอ้โห แล้วเขาก็กระโดดมาปาด โดนแจมมาจาก Big Stone Vitality ไกลๆด้วยครับ ท็อปน็อกดาวน์ลงไป หลังจากน็อกดาวน์เก็บงานไปได้ก็จริง แต่ตัวนี้แหละ จะทำให้เราได้ดูต่อ ผมบอกเลย ไม่แน่ ไม่เข้า เอาแล้วดิ มันยังไม่จบครับนาย มันยังไม่จบ ข้างรูว่า ฮิวส์อยู่ไกล มาโซน โอ้โห เล่นลำบากเหลือเกิน โหล้อมหน้าล้อมหลังแล้วบอกเพื่อนเลยว่าเข้าไปตรงนั้นเลย กำลังค่อยๆรวบละผมถามจริง มันจะจบแล้วเหรอครับ ได้ถกได้เถียงไหม จอตรงนี้ แหลบขึ้นมาโอ้โหหลบมุมทัน โอ้โห ดูทรงแล้วฮะ น่าจะเรียบร้อยครับ เรียกว่า เฉียบเฉียบสองไก่เริ่มวัน ของพวก ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่องแชทกันด้วยนะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้อนรับผมเป็นอย่างดีสำหรับวันนี้จบแล้วนะฮะ เราพักผ่อนกันนะครับ